สูงท่วมหัว งัดไม่ได้โอ้ยเสียดาย ตัดต้นมันออกก่อน มันฟันชั่วเราจะไปตัดไก่ปะนั่นตันฟันคาศอกนี่ไหม อันนี้ฟันทิ้งไปเลย อันนี้ยกได้แล้วมันบ่ ยกไปเลย นะเอาดินออกหมดแล้วยกเลย <laughs> ไปปลูกไปปลูก กันก็ได้ โอ้ตั้งเขาเมาอยู่ ไงเลย ตั้งเขาเมาอยู่หมักใหญ่เลยเป็นไง <laughs> นี่แล้วเบิ่งสิเกิดนอขึ้นมาเลยหันเขาปลูกแล้วเบิ่งนี่ สังหลางหนึ่ง มันต้องแทงนอขึ้นมา เห็นบ่ พี่มีแต่นอมัน แต่นอมัน สวัสดีค่ะเกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel มาแล้วค่ะถึงที่ปลูกแล้วอันนี้เป็น สาคูขุดมา นี่ที่ปลูกยังไม่ได้เตรียมเลย <laughs> เนี่ยจะปลูกคู่นี่แหละ ยังไม่ได้ขุดดินเลย ดินไถไว้แล้วแค่ขุดหลุม ลองก้นหลุมก็ปลูกได้แล้ว แต่นี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะแกะออกค่ะ นี่โอ้แกะง่าย เอ้า โอ้ย โอ้ อันนี้ต้องไปต้ม <laughs> ป้านี่ นี่ดู นี่ อันนี้ต้องไปต้มสินี่อร่อยหัวใหญ่ๆนี่ แกะออกไปมาเบิ่งค่ะมันจะ หัวใหญ่ซ้ำไหนมันจะได้หลายซ้ำไหนเนาะกอหนึ่งกอของเรานี่ แกะออกทีละเนี่ยนี่ หนึ่งกอของเราจะได้เยอะแค่ไหน ดูทางนี้นี่ไง ทำไงดีเนาะ แข็ง อุ๊ยหนักจังเลย โอ้ย หนัก ไอโตมโหฬาร กอใหญ่โตมโหฬาร อุ้ย หรือจะปลูกหมดนี่นะ ปลูกหมดนี้ก็ได้นะอุ้ยนี่ดิ หน่อเยอะเลยค่ะ สาคูแดงเราจะปลูกสาคูแดงค่ะ หน่อเพียบเลยเนี่ย นี่ ได้อีก ได้อีกได้อีก เอาแยก กองนี้เป็น กองนี้ไว้ปลูกข้างนี้ เนาะนี่ไว้ปลูกข้างนี้ ไว้ปลูกไว้ทางนี้ กองนี้ไว้หม่ำไว้หม่ำทางนี้ นี่นะไว้หม่ำ <laughs> ไว้ปลูก ค่ะ แกะเสร็จแล้วได้ เนี่ย เท่านี้แล้วค่ะเนี่ย26 กอเกือบ30 กอขยายพันธุ์ได้26 กอ อ๋อถ้าเอาอันนี้ใส่ก็จะได้30เนาะนี่ อันนี้จะไป ทำอาหารไปต้ม ขอแบ่งไปต้มหน่อยนะ นี่ค่ะ อันนี้จะไปต้มไปล้างทำความสะอาดแล้วไปต้ม อันนี้จะเอาไปปลูกค่ะ นี่อันนี้หัวใหญ่ปลูก อวบอวบค่ะนี่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปปลูกกัน ไปปลูกสาคูแดงกันค่ะ สาคูแดงหรือว่าสาคูจีน ของเรา ค่ะตรงที่จะปลูก มีละใกล้ๆสวนมันสำปะหลังนี่แหละ อันนี้สวนสมุนไพร อันนี้จะปลูกสาคูหัวแดงสาคูแดง <laughs> คนงาน ค่ะ เนี่ย หลังจากขุดดินแล้วก็เอาต้นสาคูไปวางวางวางตามหลุมไว้ค่ะเนี่ย วางเป็นแถว เสร็จแล้วก็มาปลูกค่ะ เนี่ย วิธีปลูกก็ปลูกง่ายๆค่ะ เนี่ย เอาลงหลุมที่ขุดไว้ แล้วก็เอาดินกบกบกบ แล้วก็กดให้แน่นค่ะ แน่นบ่พอก็ขึ้น <laughs> ขยม <laughs> แดดก็ฮ้อนค่ะ แดดก็ฮ้อน ฮ้อนสุดๆ เนี่ย ปลูกไป กดไปค่ะ นี่ เดี๋ยวปลูกเสร็จ เดี๋ยวป้าดีจะถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ปลูกเสร็จก็คือก็เอาฟางคลุมค่ะ เนี่ย พอปลูกเสร็จเอาใบซ้ำสามาปกนิดนึง แล้วก็เอาฟางคลุมไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้มันชุ่มชื่นนะ ตอนนี้ฝนตกดินเปียก เดี๋ยวฝนไปก็สิแห้งแก๊กกันเนาะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ป้าดีก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ